สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์ วันนี้จะพาชมรถที่เสร็จพร้อมใช้งานนะคะ ทางอู่ทำไว้เยอะอยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารถดั้มสวยๆ ไปไว้ใช้งานสักคันก็ลองแวะมาดูที่อู่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมกันยาวๆเลยนะคะ คลิปนี้ ดูให้จบนะคะ ดูให้จบเพราะว่ามีหลายคันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาดูข้างหน้าตรงนี้แล้วก็จะไปข้างหลัง เพราะว่าข้างหน้าอู่ มันมีที่จอดแค่ไม่กี่คันเนาะแต่ว่าส่วนมากรถจะจอดอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่คันแรกเลยเนาะคันนี้ ตัวนี้โรโบคอปนะคะโรโบคอป CHK หัวตอนเดียวคัสซีนอกนะคะ ตัวนี้ก็ชุดแต่งให้เต็มนะคะ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่กระจกนาซาก็จะให้กระจกตัวเล็ก เต็มเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ หรือว่าลูกค้าที่ชอบเรียบๆก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็น CHK หัวโรโบคอปตอนเดียวคัสซีนอก ความยาวกระบะที่3เมตร60 3เมตร60ระแนง 3 ตัวนะคะ เป็นสีเขียวมิ้น สีเขียวมิ้นนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ เช็ครายละเอียดอีกนิดเดียวนะคะ ก็พร้อมออกไปใช้งานได้แล้ว เป็นคัสซีนอกนะคัสซีนอกท่อปลายหม้อก๋วยเตี๋ยว 8 นิ้วแฝด3นะคะ แล้วก็ตัวเหล็กตัวนี้ก็ใช้เป็นโครเมียมหรือว่าเลสเนาะใส่เป็นเลสทุกคันแล้วนะคะดัมพวกนี้จะเป็นยาง 825 นะคะ เล่นลายแดงเหลืองน้ำเงินเขียวนะคะ ตัวรถเป็นสีเขียวมิ้นท์ตัวนี้ ตัวใส่เป็นสีเหลืองนะคะเป็นบังโคลนหลังแล้วก็ถังน้ำมันแล้วก็ลูกดำจะเป็นสีเหลืองนะเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ตัววางเท้า ตัววางเท้า ก็จะเป็นสีเดียวกันกับเบาะนะคะ ภายในยังไม่ได้ลงแว็กนะคะ จริงทางอู่ลงแว็กให้เงาๆกันเลยทีเดียวนะ ก็อันนี้จะเป็นฝั่งคนขับเนาะปู VIP ด้านล่างที่เหยียบเท้าเราก็คือใส่ซ้ายขวา เบาะก็เป็นสีดำด้ายฟ้า เหลือลงแว็กเงาๆข้างหน้านะ ภายในจะลงแว็กให้อย่างสวยงามเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่หารุ่นนี้ก็เป็น Isuzu Robocop ตอนเดียว คัสซีนอกนะคะ CHK เครื่อง 210 Common Rail Turbo ราคาพร้อมจบที่ 80 87 ได้นะคะ ตัวนี้ มาดูคันนี้นะคะ คันนี้เป็นรถฮีโน่เมกาแคปเครื่อง JO7E Common Rail Turbo นะคะ แต่ตัวนี้จริงๆก็น่าจะเป็นหน้าของซีรีส์500เนาะหรือเมกาถ้าไม่ได้แปลงหน้าก็จะเป็นเมกาเลยเนาะเมกาแต่ตัวนี้เราแปลงเป็นโดมิเนเตอร์ เป็นสีมะนาวแต่งแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ หัวแคปนะแต่งเต็มแล้วเรียบร้อยคันนี้ก็พร้อมออกเหมือนกันสำหรับท่านไหนที่มองหารถดั้มที่กะว่ามาขับเอากลับเลยก็มาดูที่อู่ได้เลยนะคะมีอีกหลายคันเลยเดี๋ยวพาชมกันหลายๆคันเลยนะคะคลิปนี้ สีเขียวมะนาวนะคะเขียวมะนาวสวยมากตัวนี้เบาะดำนะคะเบาะดำด้ายแดงมีแคปนะคะเป็นหัวแคปมีที่นอนหลังคนขับนอนได้นะคะสำหรับลูกค้าที่มองหาหัวแคปคันนี้ก็คัสซีนอกนะคะกระบะยาว3เมตร60ระแนง3ตัวเสาก็จะสูงประมาณ90เซนนะคะสีเขียวมะนาวเล่นลายแดงเหลืองเขียวน้ำเงินท่อเป็นท่อเอสเลดนะคะปลายไทเทคัสซีนอกนะคะคัสซีนอกทั้งเส้นสวยคัสซีเดิมติดรถมานะคะรถญี่ปุ่นเก่าญี่ปุ่นแต่ใหม่เรานะคันนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดไม่เยอะนะคะนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองถ้าลูกค้าที่ต้องการเอากลับเลยก็เช็คไม่นานนะคะก็มีติดลงแว็กนะคะภายในแล้วก็สติกเกอร์สะท้อนแสงรอบคันนะคะเราติดให้ ราคานี้แต่งให้เบ็ดเสร็จนะคะ พร้อมใช้งานแล้ว แล้วก็ทำทะเบียนให้พร้อมนะคะ ตัวนี้ถังน้ำมัน น่าจะ200 ลิตรยาว ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เหล็กกันหมานะ จะมีเหล็กตัวนี้เป็นเลสเหมือนคันเนี้ย คันนี้ก็สวยมากสำหรับลูกค้าที่มองหารถที่แปลงโฉมนะคะ หัวเมกาแปลงโฉมเป็นโดมิเนเตอร์นะคะ สีมะนาว ราคาคันนี้ก็พร้อมจบที่ ตัวนี้พร้อมจบที่ 8889 ได้นะคะ นะดูคันนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Isuzu เดก้าเครื่อง195นะคะ คันนี้ก็ยังโสดเหมือนกัน เป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทาเกล็ดฟ้า มันจะเป็นเกล็ดฟ้านะคะแต่เป็นสีเทานะ ให้ดูสีชัดๆ มุกฟ้า สีเทาเล่นมุกฟ้านะคะ แต่งเรียบร้อยนะคะ ไฟหลังคา3ชั้น ขากระจกจอจานนะคะ แล้วก็ กระจกนาซาเต็มผ้าใบหน้า คันนี้ก็ความยาวกระบะที่3 เมตร 60เหมือนกัน3 เมตร 60ระแนง2ตัวนะคะ เสาสูงประมาณ80 เซนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คัสซีนอกเหมือนกันนะคะ สีเทาแลมโบแต่ว่าเราเล่นเกล็ดสี มุกฟ้าน่ะ เกล็ดมุกฟ้า สวยงามเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหาปั๊มสายตัวนี้เป็นเครื่อง195ปั๊มสายนะคะ ไม่ใช่คอมมันเร็วนะตัวนี้คันเร่งสาย ท่อ หม้อก๋วยเตี๋ยว8 นิ้วเดี่ยวนะคะออกช่วงกลางรถ เดก้านะคะ 195 ปั๊มสาย คันนี้สวยๆกันเลย สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหาอีซูซุนะคะ คันนี้ก็ยังว่างทักมาได้นะคะ ที่อู่ตามเบอร์โทรศัพท์ที่โชว์เลยนะคะ มาต่อคันนี้กันนะคะ ตัวนี้เป็นเมกาแคป เป็นเครื่อง 6 สูบ 240 แรงม้านะคะ ตัวนี้ก็แต่งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ไฟหลังคา 2 ชั้น ขากระจกจอจานนาซาเต็มนะคะ ผ้าใบหน้า ตัวนี้ก็เป็นคัสซีนอก เป็นสีม่วงชมพูนะคะ ความยาวกระบะ 3 เมตร ตัวนี้3 เมตร 80 ระแนง 3 ตัวนะคะ เสาสูงประมาณ 90 เซน หัวแคปนะคะ หัวแคปเป็นเครื่อง 6 สูบ 240 แรงม้า ภายในสวยๆเลยนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะ สีเดียวกันกับเบาะ เรายังไม่ได้มาใส่นะ เล่นลายสีเขียวขาว น้ำเงิน ตัวรถเป็นสีม่วง อมชมพูนะคะ ตัวนี้ราคาคันนี้ก็อยู่ประมาณ 92 นะ 92 ก็มาคุยกันได้ที่อู่นะคะ คันนี้ติดจองแล้วนะคะ แต่ให้บอกสเปคให้ฟังนิดนึงเนาะว่าตัวนี้เป็นรุ่นไหน ตัวนี้เป็นโรบอคอปแคป จริงๆโรบอคอปจะมากับ 4HK กับ 6HK เนาะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าสั่ง 195 นะคะ ไม่อยากเล่นเครื่อง common rail เพราะว่าปกติ หัวโรบอคอปจะมากับเครื่อง common rail ทุกคันเนาะจะเป็น 4HK กับ 6HK แต่ว่าคันนี้ลูกค้าให้ใส่เป็นเครื่อง 195 นะคะ เป็นเครื่อง 6 สูบ 195 คันเร่งสายนะ ปั๊มสายนะคันนี้ลูกค้าสั่งสีเองเลยนะคะ แล้วก็สเปคการแต่งก็ลูกค้าสั่งเองหมดเลยคันนี้ ก็เป็นสีเขียวมิ้นท์ เล่นลาย มองไม่ชัดแล้วนะคะ ค่ำแล้วค่ำแล้ว อันนี้สเปคลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นฝาข้าง 3 เมตรใส่กระดูก อันนี้ลูกค้าสั่งเนาะทำตามลูกค้าสั่งฝาข้างก็สูง 50 เซนระแนง 2 ตัวเสา 80 เซนนะคะ คันนี้ความยาว3เมตร60อันนี้ทำตามลูกค้าสั่งนะคะ ถ้าใครชอบสเปคนี้ก็สั่งที่อู่ได้เลยนะคะโรบอคอปแต่เป็นเครื่อง195สวยๆเลยนะคะคันนี้ก็จบที่ลูกค้าราคา 96 นะคะ ตัวนี้ 96 ติดจองเรียบร้อยนะคะมาต่อคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง JO7C ใส่คาซีไทย คันนี้พร้อมจบที่ 80 คุยกันได้นะคะ 80 ถ้วนนะ เป็นเครื่อง JO7C 175 ปั๊มสาย คันเร่งสายนะ ตัวนี้แต่ใส่คัสซีไทยบ้านเราก็ราคา 80 คุยกันได้ ก็แต่งเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นสีม่วงอมน้ำเงินนะ คันนี้ม่วงอมน้ำเงิน ความยาวกระบะ3เมตร60ระแนง 3 ตัวนะคะ เสาสูง 90 เซนเหมือนกันคันนี้คัสซีไทย ความใหญ่ของคัสซีก็8นิ้วเท่ากับคัสซีนอกนะ8นิ้วเท่ากัน มองเห็นไหมนอทำไมมืดจังเลยท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว8นิ้วออกท้ายนะคะคันนี้ 80 คุยกันได้นะคะสำหรับลูกค้าที่มองหา JO7C ปั๊มสายนะคะ175 แรงม้า 80 คุยกันได้นะคะ ก็มาดูมาลองเครื่องมาลองขับ ดูเครื่องดูคัสซีกันที่อู่ได้เลยนะคะ ทุกคันก็ราคาที่ว่าก็ทำทะเบียนให้พร้อมทุกคันนะคะ สวยๆเลยนะคะแจ่มๆมาดูคันนี้กันต่อนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง JO7E นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบหมวก ก็แต่งประมาณนี้ก็สวยแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าชอบหมวกกับผ้าใบหน้าก็บอกทางอู่ได้นะคะ ราคาที่ว่าเราแต่งให้ได้นะคะ ตัวนี้เป็นหัวเมกาแต่ว่าแปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์เรียบร้อยเป็นสีเขียวมิ้นท์ เครื่อง JO 7E นะคะ หัวแคปคัสซีนอก เขียวเม้นความยาวกระบะ3เมตร80ระแนง 3 ตัวนะคะ ได้เสาสูงประมาณ 90 เซน ตัวนี้คัสซีนอก ท่อทำเป็นท่อเอสเลดปลายไทเทนะคะ จะมีตัวเหล็กกันหมาตัวนี้เนาะเป็นเลดยังไม่ได้ใส่ ยาง825นะคะ ตัวนี้คัสซีนอกมาคู่ตัวเลยนะคะ ราคาก็ ตัวแปลงหน้าก็อยู่ประมาณ 88 89นะคะ อยู่ประมาณนี้มาคุยกันได้นะคะ ราคา3เมตร60นะคะ ระแนง 3 ตัวเสาสูง 90 เซน ตัวนี้เป็นหัวแคปนะคะ เครื่อง 210 คอมมอนเรลเทอร์โบนะคะ อันนี้ใส่ปู VIP เรียบร้อยข้างล่างนะ เบาะตัวนี้มีเบาะกลางด้วยจริงๆ ถ้าเป็นหัวเมกาจะไม่ค่อยมีเบาะกลาง มันจะเป็นเก๊ะเก็บของเนาะแต่คันนี้ มีเบาะนั่งได้3ข้างหน้าเนาะแคป ข้างหลังเป็นแคปนอนได้เนาะแต่ว่าถ้าเอาที่พิงลงก็เป็นเก๊ะเหมือนกันนะคะ ข้างหลังเบาะตัวเนี้ยก็จะเป็นเก๊ะเก็บของได้ คันนี้ก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารถที่พร้อมใช้งานก็มาดูตัวมาลองขับ มาดูคัสซีกันที่อู่ได้เลยนะคะว่าสวยไหม มาดูมาลองกันได้หรือโทรมาสอบถามก่อนก็ได้เนาะราคา คันนี้ก็พร้อมจบที่ 8889 อยู่ประมาณนี้นะคะคัสซีนอก